สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูวิธีการติดตั้งไฟล์ เอ พี เค ที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีแบบละเอียดเลยละกันนะครับผมก็หลายๆคนนะครับทุกคนอาจแบบพี่ผมติดไม่ได้เปิด แบบกดแล้วหน้าจอขาว หรือเวลาติดตั้งแล้วแตกไฟล์ไม่ได้นะครับผมกดโหลดไปแล้วนิ่ง หรือว่ามันไม่โหลดให้อะไรต่างๆครับวันนี้จะอธิบายให้ทุกคนได้รู้ว่าสาเหตุที่ทุกคนติดนั้น มันเป็นที่อะไรและมันเป็นยังไงครับก็ลิงก์ทุกลิงก์ครับ สามารถดูที่คลิปใต้คลิปของผมได้นะครับทุกคนเนี่ยลองกดมาใต้คลิปอย่างนี้ มันก็จะมีคำว่าติดตั้งเกมเวอร์ชั่นไทยนะครับผมก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับผมทุกคนก็จะเห็นเป็นลิงก์ที่เป็น เอ พี เค นั่นเองก็สำหรับการกดนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองกดดูแล้วของใครเป็นยังไงมาพูดคุยกันได้นะครับผมใครที่ติดดูคลิปนี้นะครับผมรับรองว่าได้แน่นอนสำหรับเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทย อันนี้ผมลบตัวเกมเวอร์ชันภาษาไทยของผมทิ้งไปแล้วนะครับผมตอนนี้ในเครื่องผมจะมีแค่เวอร์ชันที่เป็นภาษาอังกฤษ อ่ะครับผมอันนี้ก็คือในเครื่องผมตอนนี้มันจะเป็นเกมที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษอยู่นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ต้องลบตัวนี้นะครับผมเราสามารถเล่นสองเวอร์ชันได้นะครับผมทั้งที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วก็เวอร์ชันภาษาไทยนะครับ อ่าส่วนการติดตั้งทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนกดนะครับผมให้กดตรงติดตั้งเวอร์ชันภาษาไทยเลยนะครับผมกดจิ้มมาแล้วหน้าตาของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันครับบางคนขึ้นอย่างนี้ถ้าใครที่ขึ้นเป็นดาวน์โหลดไฟล์หรือไม่ให้กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมบางคนอ่าเดี๋ยวผมจะขอกดยกเลิกก่อนนะบางคนกดมาแล้วของพี่หน้าจอมันนิ่งอย่างนี้เลยก็หลายคนอาจจะเป็นแบบนี้หลายคนอาจจะกดแล้วโหลดได้หลายคนกดมาโหลดไม่ได้นะครับโดยที่ไม่มีอะไรเลยใครที่เป็นหน้าจอขาวๆนี้นะครับผมอันดับแรกเลยให้กดไปที่จุดสามจุดขวามือข้างบนนะครับผมข้างๆปุ่มที่เป็นปุ่มแชร์ อ่ากดตรงนี้ปั๊บมันก็จะมีให้เราเลือกขึ้นมาครับผมมีแชร์ refresh ของหลายๆคนก็อาจจะมีแตกต่างไปนะครับผมของผมมันจะเปิดใน Samsung Internet นะครับผมของคนที่ค้างไม่ขึ้นอ่ะมันจะเป็นเปิดใน Google Chrome ก็กดตรงนั้นได้นะครับผมมันก็จะลิงก์พาเราไปดาวน์โหลดนั่นเองก็ถ้าสมมุติ มันไม่ขึ้นเลยให้ลองกด refresh ก่อนครับทุกคนถ้า refresh มันยังไม่ขึ้นหน้านี้เราก็แบบค่อยย้ายนะครับผมนี่ไปเปิดในของผมมันจะย้ายไปตรงเปิดในอินเทอร์เน็ตนะครับผมใน Samsung Internet นี่ก็จะขึ้นเห็นไหมก็ผมจะย้ายตัวดาวน์โหลดมันก็จะขึ้นนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่แบบ ย้ายมาแล้วมันยังไม่ขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่าอินเทอร์เน็ตครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอินเทอร์เน็ตให้ดูสังเกตตรงข้างล่างที่มีเลขหนึ่งครับนี่มันจะมีหน้าที่เราเคยเปิดค้างไว้นะครับผมเราเปิดแท็บใหม่มาอย่างนี้นี่มันก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับผมและถ้าสมมุติเราเปิดแท็บใหม่ค้างไว้เราอาจจะมีการดูการ์ตูนดูวันพีชในเว็บไซต์ต่างๆนะครับมันจะค้างเป็นสามแท็บสี่แท็บของหลายๆคนก็อาจจะมีหลายแท็บนะครับ ให้กดแท็บนี้ปิดออกให้หมดครับทุกคน เราต้องปิดออกให้หมดนะ การดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค มันถึงจะ run auto ให้เรา พอเราปิดออกหมดปุ๊บ ให้เรากด back กลับมามันจะมาหน้าเดิม แล้วเราค่อยแบบเปิดในอันนี้ใหม่อีกทีหนึ่งครับผมนี่ มันก็จะเด้งเป็นหน้าแรกให้เราสามารถดาวน์โหลดได้ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้นะครับผม ใครที่ล็อกอินผ่าน ใครที่เปิดใน Google Chrome ครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูใน Google Chrome นะครับ ก็สำหรับ Google Chrome ของใครหลายๆคนนะครับผม หน้าตาตอนแรกของผมมันจะเป็นประมาณนี้ ก็ถ้าเราเปิดมามันไม่โหลดอีกเหมือนเดิม ให้สังเกตตรงข้างบนขวามือครับของผมมันจะเป็น สอง แท็บ ก็คือโทรศัพท์บางเครื่องบางรุ่นหรือว่าหลายๆเครื่องนะครับผม ถ้ามันมีแท็บค้างอยู่อะไฟล์ เอ พี เค มันจะไม่รันให้เรา auto นะครับทุกคน มันจะเป็นการกดลิงก์มาปุ๊บ มันจะเด้งไปหน้าเดิมที่เราเคยเข้าเนี่ย อย่างเช่นผมดูวันพีชค้างไว้ มันก็จะเวลาที่เรากดลิงก์มาปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ เอ้ย ทำไมอยู่ดีๆแบบผมกดลิงก์ดาวน์โหลดนะ ทำไมมันถึงได้เว็บไซต์ที่แบบอะไรมาก็ไม่รู้ อะไรที่เราผมเคยดูอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะขึ้นเป็นอันเดิมเราเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้มันดาวน์โหลดนะครับทุกคน ง่ายมากเลย แค่เรากดปิดแท็บให้หมดครับ กดเข้ามาในนี้ปิดออกให้หมด พอมันเป็นตัวแรกปุ๊บ อ่ะ เราก็จะได้เป็นแบบ Google Chrome ที่ไม่มีข้อมูลอยู่ข้างในนั้นแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกลับไปกดดาวน์โหลดใหม่อีกทีนึงครับ นี่ ผมจะกดมา อ่า เดี๋ยวผมปิดออกไป ปิดออกไปครับ ปิดออกไปให้หมดครับทุกคน ผมจะปิดออกให้หมดเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่เข้าใน YouTube ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ผมกดปิดไปทั้งหมดแล้ว ผมจะเริ่มมาตั้งแต่ตอนเข้า YouTube ใหม่นะครับผม ให้กดเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็กดเลื่อนลงมาใต้คลิปของผมนะครับ จะมีติดตั้งลิงก์เวอร์ชันไทยนะครับ เพื่อของแค่กดปุ๊บ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดครับ สำหรับใครที่ขึ้นแล้วนะครับผม เราก็จะดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค มานั่นเอง ตอนนี้มันจะขึ้นกำลังดาวน์โหลดครับผม อ่า ถ้าดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ ดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์แล้วเปิดไฟล์ เราจะไปดูไฟล์ เอ พี เค นั้นในเครื่องของเราก็ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ผมจะปิดเลยนะ ปิดออก แล้วผมจะเข้าไปในไฟล์ของเครื่องผมนะครับผม ไฟล์ส่วนตัวนั่นเอง หลังจากโหลดเสร็จนะครับทุกคน ให้กดมาที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วเราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับผม กดติดตั้งได้ไหม ก็อัพไม่ได้ติดตั้งแอป ก็อันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นที่ตัวเกมซ้ำแล้วนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมทำได้ที่ไม่น่าลบเลย เอางี้ทุกคน ผมจะลองไปลบตัวเกมที่อยู่ใน Play Store ออกนะครับทุกคน ว่ามันจะได้หรือเปล่า ก็ตอนแรกอะที่ผมเล่นอะมันได้นะ โดยที่ผมมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วย เวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะครับผม แต่ว่าทีนี้พอผมมาลองติดตั้งวันเนี้ย คือมันไม่ได้นะครับ ผมจะลองลบตัวของเวอร์ชันภาษาอังกฤษก่อน แล้วเรามาติดตั้งไฟล์ที่เป็นภาษาไทยใหม่นะครับทุกคน กดชื่อไฟล์ เอ พี เค เหมือนเดิมครับ แล้วเราลองติดตั้งกันดู ว่าถ้าเราล้างไอ้ตัวลบตัวของเวอร์ชันภาษาอังกฤษออก ตัวของเวอร์ชันไทยมันจะได้หรือเปล่านะครับ นั่งลุ้นกันนิดนึงครับทุกคนกำลังติดตั้งอยู่อย่างนานเลยครับนี่ก็ได้นะครับทุกคนก็คือใครที่ติดตั้งไม่ได้อะให้ลบตัวเวอร์ชันภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยมามาติดตั้งเวอร์ชันภาษาไทยครับซึ่งตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะมันสามารถติดตั้งสองตัวได้เลยนะครับผมผมเลยบอกหลายๆคนว่าไม่ต้องลบตัวเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ได้ซึ่งวันนี้ผมมาลองนะครับมันจะเป็นการติดตั้งทับไม่ได้นะครับทุกคนมันจะขึ้นไม่สามารถติดตั้งได้ใครที่อยากเล่นตัวเวอร์ชันภาษาไทยอ่ะ ให้ดาวน์โหลดเวอร์ชันภาษาไทยไฟล์ เอ พี เค มาแล้วต้องลบตัวของเวอร์ชันภาษาอังกฤษที่อยู่ใน Play Store นะครับแต่ ภาษาไทย ไม่สามารถเติมเงินได้นะครับทุกคนใครที่จะเติมเงินก็ต้องไปโหลดตัวที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะครับใครที่เป็นแบบเติมอยู่แล้วก็แนะนำไปเล่นที่ตัวเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษเลยดีกว่ามันก็แบบ ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับส่วนการติดตั้งทั้งสองตัวอ่ะผมลองกดเสร็จก่อนนะครับ ก็ต้องรออัปเดตอย่างนี้เลยนะครับทุกคนนี่อันนี้เดี๋ยวผมรอมันอัปเดตเสร็จก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บเราต้องแบบ เราติดโหลดเราโหลดมาใหม่อ่ะมันก็ต้องมีอัปเดตนะครับแล้วมันจะมีให้เราเลือกเป็นเวอร์ชันภาษาไทยที่อยู่ในเกมเลยนะครับก็ก่อนที่จะเข้าเกมนี่แหละสามารถเลือกเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับทุกคนนี่ พอเราติดตั้งเสร็จครับมันจะมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วก็สามภาษานะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะภาษาไหนก็แน่นอนอยู่แล้วเราติดตั้งเพื่อที่จะเล่นเป็นภาษาไทยนะครับผมเราก็ต้องเลือกเป็นเวอร์ชันไทยกดไทยปุ๊บกดติ๊กออกได้เลยครับทุกคนแล้วกดโอเคหลังจากนั้นอ่ะมันก็จะเป็นภาษาไทยให้เราแล้วเราสามารถที่จะเข้าไปในเกมแล้วของทุกอย่างมันก็จะอัปเดตเป็นภาษาไทยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอล็อกอินแป๊บนึงครับทุกคน
Okay.
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับผมว่าเวอร์ชันภาษาไทยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ก็โอเคครับเราเข้ามาสู่ในเกมมันก็จะเป็นภาษาไทยแบบนี้กดอีเวนต์เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกต่างๆที่เป็นภาษาไทยแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้อีกนะครับผมกดรูปโปรไฟล์แล้วก็ตรงคำว่าภาษานี้ครับผมนี่มันก็จะมีให้เราเลือกอีกสามอย่างแค่นี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยได้แล้วนะครับทุกคนใครที่ติดตั้งไม่ได้แบบดาวน์โหลดมาแล้วดาวน์โหลดไม่ขึ้นนะครับปิดแท็บให้หมดอย่างที่ผมสอนเมื่อต้นคลิปไปนะครับผมก็เปิดผ่านโคมบ้างเปิดผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรแล้วแต่เครื่องของเรานะครับแต่ข้อที่สำคัญคือ พยายามปิดแท็บให้หมดครับถ้ามันกดมาแล้วขาวลองกด refresh refresh แล้วยังไม่ขึ้นปิดแท็บให้หมดแล้วไปเปิดด้วยตัวอื่นนะครับผมถ้าเปิดผ่าน Google Chrome อ่ะได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าไม่มีอะไรแบบแท็บที่เปิดอยู่แล้วเนาะก็ถ้าโหลดมาแล้วติดตั้งไม่ได้ เหมือนกับที่ผมติดตั้งไม่ได้นะครับผมก็ต้องไปลบตัวที่เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับถึงจะติดตั้งเวอร์ชันภาษาไทยได้ก็อย่างว่านะครับตอนนี้เวอร์ชันภาษาไทยก็ยังเติมเงินไม่ได้นะครับต้องรอทางเกมอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นการดาวน์โหลดแบบละเอียดเลยนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้ก็คาดว่าน่าจะติดตั้งเวอร์ชันภาษาไทยได้นะครับเห็นขอเข้ามากันหลายคนเห็นติดตั้งกันไม่ได้นะครับผมเลยทำคลิปคลิปนี้ขึ้นมาให้นะครับทุกคนหวังว่าจะติดตั้งเป็นเวอร์ชันภาษาไทยได้กันแล้วเนาะก็ โอเคครับ ใครที่ยังไม่ได้หรือมีข้อสงสัยครับ สามารถสอบถามผมได้ที่เพจนะครับผมหรือที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับผมยังไงผมก็ไล่อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วคอมเมนต์ไหนอาจจะมีตกหล่นไม่เห็นก็ต้องขออภัยรบกวนพิมพ์เข้ามาใหม่อีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกๆคอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ครับใครที่ดูแล้วชอบใจได้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดนะครับเวลาที่ผมลงคลิปหรือมีข้อมูลการอัปเดตข่าวสารต่างๆจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าก็อย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ